มาพบกับหน้า 12 เนาะของพวใช่ไหมทุกคน เราไปดูที่ <coughs> หนังสือเราเปิดที่หน้า 12 แล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าใครที่ยังไม่ แน่ใจว่ามันตอบแบบนี้ใช่ไหมเรามาดูนี่เลยธนาทำทางเดินรอบสวนแปลงให้มีความยาวเท่ากันมีความยาวเท่ากัน แปลว่าแปลงแรกเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าปึ๊บรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย ด้านยาวก็คือ 7 ด้านกว้างก็คือ 3 ตรงไหนคือด้านยาว ด้านยาวคือด้านที่ยาวที่สุด ด้านนี้ไม่เรียกว่าด้านยาว เพราะว่ามันมีด้านหนึ่งที่มันยาวกว่า เขาก็เลยเรียกว่าด้านยาวนั่นเอง ส่วนแปลงที่ 2 แปลงที่ 2 เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวด้านละกี่เมตร อ้าวทำไมอ่ะเขาไม่ได้บอกมาเลยใช่ไหมว่าเขาไม่ได้บอกมาเลย แต่เขาบอกอะไรรู้ไหมทุกคน ข้อนี้สิ่งที่สำคัญก็คือ สิ่งที่สำคัญก็คือ ส่วนแปลงเนี่ยรอบเนี่ยเดินรอบส่วนแปลงแปลว่าคือความยาวรอบรูป อันนี้คือความยาวรอบรูป นี่คือความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปทั้งสองแปลงเนี่ยมีความยาวเท่ากัน เราก็ไปดูก่อนว่าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้อนี้คืออะไร ตรงข้ามก็คือ 7 อยู่แล้ว ตรงนี้ก็คือ 3 อยู่แล้ว เราจะนำมาทำอะไรทุกคนบวกกัน บวกกัน 7 บวก 3 ได้ 10 บวกอีก 3 ได้ 17 บวกอีก 3 ได้เท่ากับ 20 แปลว่าความยาวรอบรูปตอนนี้คือ 20 เท่ากับ 20 นะ ความยาวรอบรูป ทีนี้ไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันมี คุณสมบัติว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แปลว่าอะไร แปลว่าทั้ง 4 ด้านเราจะแบ่งเป็น 4เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาไปหาร 4 ไปหารกับ 20 ก็เหลือ 4 5 20 ลบกันเหลือ 0นะพอดีเห็นไหม อันนี้คือยาวด้านละ 5 นั่นเอง แบ่งเป็น 5 5 5 5 จริงไหม5บวก5เป็น 10 บวกอีก 5 เป็น 15 บวกอีก 5 เป็น 20 เพราะฉะนั้นเนี่ย ความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ 5 เมตรนั่นเอง เราก็เลยบอกว่าสวน แปลง ที่ 2 สวนแปลงที่ 2 มี ความยาว ด้านละ 5เลข5ก็ได้5เมตรอ้าวทำไมเพราะว่าอะไรเราก็บอกไปแล้วเนาะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมีความยาวรอบรูปเลยเท่ากับ20เอามาจากไหนเอามาจาก7บวก3บวก7บวก3แต่ทีนี้เอาเรารู้ได้ยังไงว่ามันเป็น5ใช่ไหมทุกคนตอนนี้ความยาว เขาอะเท่ากันตรงนี้ความยาวรอบรูปเขาเท่ากันหมายถึงอะไรหมายถึงความยาวรอบรูปคือเนี่ย กับรอบรูปอันนี้เนี่ยเท่ากันเป็น20แต่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเขาบอกว่าด้านทุกด้านเขายาวเท่ากันใช่ไหมด้านทุกด้านยาวเท่ากัน
แกจำไว้นะ
ยาวเท่ากันแปลว่ามีกี่ด้าน1 2 3 4มี4ด้านเราก็หาร4เลยเราก็หาร4เลยเอา20เนี่ยหาร4ก็เท่ากับ5เพราะฉะนั้นมันก็เลยยาวเท่าไหร่5เมตรนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปแสงดาวมีลูกปัดสีขาวว้าวว้าวลูกปัดสีขาวกับลูกปัดสีแดงรวมกัน 1,000 เม็ดร้อยเป็นพวงได้80พวง ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ทั้งหมด 1,000 เม็ดเนี่ยร้อยเป็น80พวงแต่ถ้าเราดูแบบธรรมดาก็คืออะไร เราก็จะเอา80ไปหารแต่เขาบอกว่าเป็นพวงสีขาวมากกว่าพวงสีแดง40พวงแปลว่าไม่ได้แบ่งครึ่งและไม่ได้แบ่งเป็นขาว40แดง40แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าขาวมากกว่าขาวต้องมากกว่าอยู่20พวงอ้าวทำยังไงถ้าสมมุติว่าเราลบตรงนี้เป็น50ตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเหลือสีแดงก็จะเหลือเท่าไหร่สีแดงก็จะเหลือ30ทำไมล่ะเพราะว่าเราบวกกันเนี่ยต้องให้ได้เท่าไหร่80อ้าว มันมากกว่า ขาวมากกว่าสีแดงแล้วก็ต้องคิดย้อนกลับไปอีกว่า สีขาวเนี่ยมากกว่าสีแดงอยู่เท่าไหร่ลองเอา50ลบ30สิ50ลบ30ยังเหลือ20เห็นไหมอ้าวมันยังไม่แตกต่างเท่ากับ40พวงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเลขใหม่สมมุติเป็นเพิ่มขึ้นทีละ10แล้วกัน60กับ20เพราะว่าอะไรทำไมถึงเป็น6ทำไมถึงเป็น20ถ้าฝั่งนี้เป็น60ทำไมถึงตรงนี้เป็น20เพราะว่ารวมกันแล้วต้องให้ได้เท่าไหร่80พวงนั่นเองเนี่ยรวมกันจะต้องให้ได้80พวงเพราะเขาบอกว่าร้อยเป็นพวงได้80พวง60ลบ20เหลือ40อ้าวแปลว่าขาวมากกว่าแดงอยู่40นั่นเอง เพราะว่า คำถามเขาบอกว่าแสงดาวเนี่ยร้อยลูกปัดสีขาวได้กี่พวงและร้อยลูกปัดสีแดงได้กี่พวง แปลว่าตรงนี้เราไม่ใช้เลยเนี่ยพวงสีขาวมีลูกปัดพวงละ10เมตรพวงสีแดงมีลูกปัดพวงละ20เมตรตรงนี้เราไม่ได้เอามาคิดเลยทุกคนเราแค่เอา สิ่งนี้มาคิดแถบสีดำมาคิดว่า40 80พวงนะสีขาวมากกว่าสีแดง40พวงนะเอาแค่สีดำมาคิดเฉยๆนี่เอาแค่คำสีดำมาคิดเฉยๆเพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้แล้วว่าสีขาว ร้อยลูกปัด ลูกปัด สี ขาว ได้60พวง สี ร้อยลูกปัดร้อยลูกปัด100ลูกปัด สีแดง20พวง20พวง ทำไม เพราะว่าอะไรเราก็อธิบายไปแล้วเนาะว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น80ใช่ไหม80พวงสีขาว กับสีแดงแต่สีขาวต้องมากกว่าสีแดงอยู่40อะไรล่ะ เราก็บอกว่าเอาแยกสมมุติว่าเท่ากันเป็น40กับ40มันต่างกันไหมเนี่ยมันไม่ต่างกัน40ลบ40เหลือ0เราก็เลยบอกว่าเพิ่มเป็น50สิ50จะบวกอะไรถึงได้80ก็30ใช่ไหม เดี๋ยวงงตรงนี้เดี๋ยวเอาเขียนแบบนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็เป็น50กับ30เนาะสีแดง30สีขาว50ลบกันเหลือ20แปลว่ามันต่างกันอยู่แค่20แต่โจทย์กำหนดไว้ให้40นั่นเองเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนอีกเป็นเท่าไหร่เป็น60สิ60 60บวกอะไรได้ที่ได้80ละ60บวก20เท่ากับ80 60ไปลบความต่างระหว่างสีขาวกับสีแดงไปลบกันเหลือ40เอาโอเคตรงโจทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยสีขาวก็เท่ากับ60สีแดงก็จะเท่ากับ20นั่นเองนะจ๊ะ โอเคใครที่เข้าใจแล้วก็เลื่อนผ่านไปได้เลยแต่ใครไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ต่อไปข้อนี้ทุกคนเขาบอกว่าเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยรวมกันแล้วต้องได้31ปีเลยบวกกันเนี่ยบวกกันแล้วต้องได้30ปีแต่ผู้ใหญ่เนี่ยมีอายุน้อยกว่า3เท่าของเด็ก อยู่1ปีแปลว่าอะไรถ้าสมมุติว่า ผู้ใหญ่ใหญ่ จะต้อง กับเด็กใหญ่กับเด็ก ใหญ่กับเด็กเนี่ยบวกกันต้องได้ให้ได้เท่ากับ31แต่ถ้าเราบอกว่าเราแทนค่าว่าสมมุติว่า เด็กอายุ5ละกันเด็กอายุ5ปี แปลว่าเขาบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีอายุน้อยกว่า3เท่าของเด็กใช่ไหม3เท่าคืออะไร3เท่าคือการคูณ3 3เท่าคือการคูณ3ลองเอา5คูณ3ได้เท่าไหร่ได้15เราก็ตอบว่าแล้วเขาบอกว่า มีอายุน้อยกว่าใช่ไหมน้อยกว่าแปลว่าลดลงลดลงน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่น้อยกว่าอยู่1ปีแปลว่าลบ1ผู้ใหญ่จะเท่ากับ14เด็กจะเท่ากับ5ขวบ ใช่ไหมเราก็ไปดูว่าเอา5ไปบวกกับ14เอาผู้ใหญ่14เด็ก5ไปบวกกันแล้วได้19ปีถูกไหมไม่ถูก เพราะฉะนั้นเราหาไหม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  สมมุติว่าให้เด็กเป็น 6 เมื่อกี้ 5 แล้วใช่ไหมให้เด็กเป็น 6 เราบอกว่า 3 เท่าใช่ไหมเราก็เลยเอาอะไร 6 ไปคูณด้วย 3 อันนี้คือ 3 เท่า3 เท่าเท่ากับเท่าไหร่6 3 18แล้วลบด้วย 1 เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรอายุน้อยกว่าใช่ไหม3 เท่าอายุน้อยกว่าอยู่ 1 ปีน้อยกว่าอยู่ 1 ปีเพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่เขาจะเท่า โอ้ยลบผิด17ใช่ไหมผู้ใหญ่ 17 เด็ก 6เนี่ยที่เราตั้งต้นไว้ว่าเด็กตั้ง 6 ปีนะ ได้เท่ากับเท่าไหร่17บวกกับ 6 ได้เท่ากับ23 ปีถูกไหมไม่ถูกอ่ะ เราบอกว่าไม่เอาแล้วเด็กต้อง 6 ไม่ได้แล้วอ่ะเด็ก 7สิเด็ก 7สิเด็ก 7 7 คูณกับอะไร 3 เท่าใช่ไหมคูณกับ 3 ได้เท่ากับผู้ใหญ่ก็จะเป็น7 3 21ลบกับ 1ลบกับ 1 เพราะว่า 3 เท่าแต่ว่าน้อยกว่า 3 เท่าของเด็กอยู่ 1 ปีเห็นไหมน้อยกว่าลดลงน้อยกว่าลดลงเพราะฉะนั้นข้อนี้ผู้ใหญ่ 20 เด็ก 7 ได้ 27 ก็ยังไม่ใช่อีกเอาไปดูต่อไป เราให้เด็กเป็น 8 บ้างเราให้เด็กเป็น 8 บ้าง8 8 8 8 8 8 8เด็กเป็น 8 8คูณ3ได้8 3 24 8 3 24เพราะฉะนั้นลบกับ 1 เป็น 23 ผู้ใหญ่ 23 เด็ก เราบอกว่า 8 ใช่ไหมเด็ก 8 23บวก 8 เท่ากับ 31 ปีเจอแล้วทุกคนเจอแล้วก็คือ เด็ก 8 ปีผู้ใหญ่ 23 เพราะว่าผู้ใหญ่จะน้อยกว่า 3 เท่าใช่ไหมน้อยกว่า 3 เท่าสมมติว่า8คูณ3ได้20ได้ 24 ผู้ใหญ่น้อยกว่าเห็นไหมน้อยกว่าอยู่ 1 ปีน้อยกว่าอยู่ 1 ปีเพราะฉะนั้น มันก็คือผู้ใหญ่ 23 นั่นเองผู้ใหญ่ 23 เด็ก 28เด็ก 8 บวกกันแล้วได้รวมกันเห็นไหมรวมกันแล้วได้ 31 พอดีเป๊ะๆเพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยว่าเด็ก เขาถามอะไรก่อน เด็กกับผู้ใหญ่ใช่ไหมเราก็เลยตอบว่าเด็กอายุ 8 ปี ผู้ใหญ่ อายุ 23 อันนี้ลบลบลบ23 ปีนั่นเองโอเค ลบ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 ต่อไป นาราออมเงิน นาน 7 วันเลยวันแรกออมเงินได้ 20วันแรก 20 วันที่ 2 ออมเงินได้น้อยกว่าวันแรกน้อยกว่าแปลว่าอะไรลดลงลดลงน้อยกว่าวันแรกไงลดลงลดลงมา 10 วันที่ 3 ออมเงินได้มากกว่าเพิ่มขึ้นวันที่ 3 มากกว่าวันที่ 2 แปลว่าเพิ่มและ เพิ่มขึ้น กว่าวันที่2ก็คือ15บาทวันที่4ออมเงินได้น้อยกว่าน้อยกว่า4น้อยกว่า4น้อยน้อยกว่าก็คือลดลงลดลง ลดลงไปเท่าไหร่10บาทแปลว่าเหลือ5บาทและทีนี้เป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจนครบ7วัน
ว้ายตายแล้ว
ทีนี้มาดูวันที่5วันที่5เราไม่รู้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจนครบ7วัน ทีนี้วันที่1ไม่ได้อยู่แล้ววันที่2น้อยกว่าวันแรกอยู่10บาทก็ไม่ได้อยู่แล้วต่อไป วันที่3วันที่3เอาเงินได้มากกว่าวันที่2 5บาทแปลว่าอะไรแปลว่ามัน5บาทเนี่ยทุกคน5บาทโอเค5บาทก็จะเป็น10ต่อไปถ้าเราบอกว่าเงินได้มากกว่าวันแรกมันวันแรกอยู่แล้วไงอันเนี้ยมันวันแรกอยู่แล้วต่อไปวันที่4วันที่4ก็คือวันที่6นี่แหละวันที่6ออมเงินได้มากกว่าวันที่3ออมเงินได้น้อยกว่าน้อยกว่าคืออะไรวันที่6น้อยกว่าน้อยกว่าก็คือลดลงลดลงจากวันที่5เนี่ยเป็น10แปลว่าวันที่6ก็ต้องเป็น0เพราะว่าเขาบอกว่าน้อยกว่าอีก10บาท แล้ว รวมไปอีกก็คือ ข้อ7ข้อ7วนมาอีกว่า วันที่ ออมเงินได้มากกว่าวันที่2ก็คือวันนี้ ก็คือ5บาทนั่นเอง นะจ๊ะ โอเคประมาณนี้ ในเวลา7วันนาราออมเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็มาบวกกัน30 30แล้ว40 50 60 65บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเวลา7วันเนี่ยนาราก็ออมเงินได้ทั้งหมด65บาทนั่นเองใครไม่เข้าใจอันนี้ก็บางทีโรงพยาบาลโรงเรียนก็อาจจะไม่ใช่เลขนี้นะทุกคน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไว้ฝากไว้ว่าบางทีอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะทุกคนบางทีอาจจะไม่ใช่แบบนี้วันที่5วันที่6ที่7เนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบนี้แต่เฉลยของเขาเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้เลยมันเป็นแบบนี้เลยมันเป็นเลขนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยคิดได้ว่าเราจะต้องเอาวันที่3เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่3วันที่3ก็จะเป็นวันที่5วันที่4ก็จะเป็นวันที่6แล้วก็ย้อนกลับมาอีกว่าวันที่7ก็จะเป็น เหมือนวันที่3นั่นเองประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็ขอจบลงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า